หลังจากที่ท่านนายกเศรษฐาได้แถลงเดินหน้านโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลไปแล้วนั้นนะครับ ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ชี้แจงถึงเงื่อนไขการใช้จ่ายว่าแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกันครับ โดยกลุ่มแรกนั้นนะครับ ระหว่างประชาชนกับร้านค้าจะใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอนะครับ โดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่ทางกระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้นนะครับ ส่วนในกลุ่มที่สองนั้นจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าครับ ซึ่งไม่มีการกำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายเชิงพื้นที่และขนาดของร้านค้าระหว่างร้านค้ากับร้านค้าด้วยกันนะครับ ทางนี้การใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบ โดยรอบที่หนึ่งจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนที่มาใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้น ตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้กำหนด และตั้งแต่ในรอบที่สองขึ้นไปนะครับ จะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้า โดยไม่จำกัดขนาดร้านค้าครับ และนอกจากนี้นะครับ ประเภทสินค้าทุกประเภทสามารถใช้จ่ายผ่านโครงการได้ ยกเว้นนะครับ สินค้าที่เป็นอบายมุข น้ำมัน บริการ รวมถึงสินค้าออนไลน์ครับ และสินค้าที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดเพิ่มเติมด้วยครับ ส่วนคุณสมบัติร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีนะครับ เป็นร้านค้าที่มีระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือเป็นร้านค้าที่มีระบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เฉพาะผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด แห่งประมวลรัษฎากร หรือภาษีเงินได้นิติบุคคลครับ ทั้งนี้นะครับ ร้านค้าจะไม่สามารถถอนเงินสดได้ทันทีนะครับ หลังจากที่ประชาชนมาใช้จ่าย แต่ว่าร้านค้าจะสามารถถอนเงินสดได้ก็ต่อเมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบที่สองเป็นต้นไปครับ โดยร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็จะเริ่มลงทะเบียนได้ในช่วงไตรมาสที่สาม นั่นก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ